นิคการบริหารเงินที่จะเปลี่ยนชีวิตเพื่อนๆ ในปี 2024 เคล็ดลับที่ 1 ออมเงินอัตโนมัติ หนึ่งในวิธีที่ง่ายที่สุดและมีประสิทธิภาพมากที่สุดในการประหยัดเงิน คือการออมเงินอัตโนมัติ ตั้งค่าโอนเงินส่วนหนึ่งจากบัญชีเงินเดือนของเรา ไปยังบัญชีออมเงินอัตโนมัติทุกเดือน วิธีนี้จะช่วยให้เพื่อนๆ มีเวลาคิดอย่างรอบคอบว่า สิ่งที่เราจะซื้อนั้นจำเป็นหรือแค่ต้องการไหม เคล็ดลับที่ 3 ยกเลิกการสมัครอีเมลการตลาด เพื่อควบคุมการใช้จ่ายโดยการยกเลิกการสมัครอีเมลการตลาด และแอปที่กระตุ้นให้เราใช้จ่ายโดยไม่จำเป็น เคล็ดลับที่ 4 ติดตามทุกบาททุกสตางค์ เราไม่สามารถบริหารสิ่งที่เราไม่ตรวจสอบได้ แอปพลิเคชันหรือสเปรดชีตสามารถช่วยดูแลจัดการงบประมาณเพื่อติดตามรายรับรายจ่ายของเพื่อนๆได้ เคล็ดลับที่ 5 จ่ายให้ตัวเองก่อนเสมอ ก่อนชำระค่าใช้จ่ายใดๆ ให้เพื่อนๆแบ่งเงินส่วนหนึ่งจากรายได้ เคล็ดลับที่ 6 ออมแบบปัดเศษ ใช้ประโยชน์จากแอปพลิเคชัน หรือว่าจากสมุดที่เราอยากจะจดไว้ก็ได้ เคล็ดลับที่ 7 การใช้บัตรเครดิต รับคืนเงินจากการใช้ผ่านบัตรเครดิตที่มีบริการคืนเงิน คืออาจจะเป็นเหมือนกับเป็น cashback อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ เคล็ดลับที่ 8 ระบบซองเงินสำหรับหมวดหมู่ค่าใช้จ่ายเช่นค่าอาหารและความบันเทิง เราใช้วิธีแบ่งเงินสดใส่ซองเอาไว้ หรือเราเขียนโน้ตไว้ในโทรศัพท์ก็ได้ว่าค่าอาหารต่อเดือนเราจะใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ ค่าความบันเทิงใช้จ่ายเดือนละเท่าไหร่ เมื่อเงินในซองหมดก็ถือว่าหมดสำหรับเดือนนั้นไป เคล็ดลับที่ 9 ตัดค่าใช้จ่ายใหญ่ๆสักหนึ่งรายการ หาค่าใช้จ่ายขนาดใหญ่ที่เพื่อนๆสามารถอยู่ได้โดยไม่จำเป็นต้องมีมัน อาจจะเป็นค่าสมัครสมาชิกของเคเบิลทีวีหรือลดการกินนอกบ้าน หรือลดการใช้บริการสมัครสมาชิกสักหนึ่งรายการ และสุดท้าย เคล็ดลับที่ 10 ลงทุนในความรู้ การใช้เงินเพื่อพัฒนาทักษะหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สามารถเพิ่มศักยภาพในการหารายได้ของเพื่อนๆได้ จำไว้ว่าการลงทุนในตัวเองนั้นเป็นผลตอบแทนที่ดีที่สุดที่เพื่อนๆจะได้รับแล้วครับ